สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้ มากๆหนึ่งคันนะครับ วันนี้ เป็นรถที่สวยจริง ๆ นะครับ รถกระบะตอนเดียวนะครับ สุดแกร่งนะครับขวัญใจชาวสวน เป็นรถกระบะตอนเดียวที่ทนที่สุดนะครับ และก็คันนี้ตั้งแต่เจอมาก็สวยที่สุด กับกระบะนิสสันฟอนเทียนะครับนาวาร่า จดทะเบียนปี 2005 นะครับ ปี 2548 นะครับ มือเดียวป้ายแดง สีไม่เคลียร์ นะครับ ภายในสวย แอร์เย็น ใช้งานไม่ช้ำไม่โทรม ไม่วิ่งแสนกว่ากิโลเมตร นะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวยงามที่สุดเท่าที่เจอนิสสันฟอนเทียตอนเดียวมานะครับ เครื่องดีคัสซีสวย ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนแม็กอีซูซุ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ลูกค้ามือเดียว ใช้เองออกห้างป้ายแดง ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ เครื่องนิ่งๆ นิ่มๆ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาใหม่ นะครับ เดิมทุกชิ้นเครื่องยนต์ TD 27 ทน นะครับชาวสวนหารถใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดง500,000กว่า600,000นะครับ เจอคันนี้เข้าไปลงทุนแสนกว่าบาทนะครับ สุดคุ้ม นิสสันฟอนเทียนาวาร่าไอ้นิสสันฟอนเทีย นะครับ ยังไม่ถึงนาวาร่า รถหลายปีแล้วแต่สภาพเกินคุ้มนะครับ สำหรับชาวสวน เน้นขายเงินสดนะครับคันนี้เสนอราคา 148,000 บาท นะครับ ไม่แพงนะครับ ตั้งใจซื้ออยากต่อรองเยอะขอผ่าน เพราะว่า สวยมากจริง ๆนะครับ รถสวยทุนสูงนะครับ ซื้อมาเพื่อสำหรับชาวสวนที่ต้องการได้รถสวยไว้ใช้งานนะครับ liner เรียบร้อยไม่มีตำหนิ นะครับ สวยๆนะครับ ฝาท้ายมือเปิดหลวมนิดนึงนะครับ character ของรุ่นนี้ นะครับ มีรอยสนิมนิดนึงตามอายุการใช้งานนะครับ สวยจริงๆ อย่าลืมนะครับ สนใจรถกระบะตอนเดียวนะครับไว้ใช้งานในสวนชาวสวนยางสวนปาล์มชาวไร่ชาวนา นะครับ ลงทุน 148,000 บาท ได้รถสวยคันนี้ไปใช้ นะครับ เกินคุ้ม ดีกว่าไปซื้อป้ายแดง500,000กว่านะครับ ดีกว่ามากเลย ดีกว่าแน่นอนด้วยนะครับ เกินคุ้มนะครับ ปิดฝาโปรงนะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันอีกครั้งนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ กันศาสตร์มีให้สีบางเดิมทั้งคัน หน้าตาเดิมห้องเครื่องสวยสีไม่มีเคลียร์ ช่วงล่างดี ขับเหมือนรถป้ายแดงนะครับ ไม่วิ่ง 100,000 กว่ากิโลเมตร กับนิสสันฟอลเทียนะครับ ปี 2005 สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับนำเสนอที่ราคา 148,000 บาท นะครับ ชอบทักรักโทรหารถตอนเดียวใช้งานด่วนนะครับ ของหายากมากรุ่นนี้แทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้ว ขอบคุณมากครับ